วันนี้จะมาต่อลวดเชื่อมแบบ2เส้นต่อกันนะ นาๆที่มีอาชีพเดียวกัน บางท่านก็อาจจะเคยใช้วิธีนี้ หรือบางท่านอาจจะไม่เคยใช้ ก็ ดูได้เนาะ แล้วแต่บางงานก่อสร้างบางครั้งมือเราเอื้อมไม่ถึงเนาะ นะครับ เชื่อมแต่มันจะเชื่อมนานมากก็ไม่ได้ เพราะว่าลวดเชื่อมเส้นแรกของเรามันจะอ่อน เราก็เป่าตัดโครงเหล็กได้นะครับ ในจุดที่มือเราเอื้อมไม่ถึง
แต่ว่าใจมันทนทำตามต่อไปไม่ไหว
อันนี้ก็เชื่อมแบบว่าสาธิตให้ดูกัน
อยากเป็นตัวฉันคนเดิมอยากเติมอะไรลงไป ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิตหนักๆมีรักก็อยากให้พ้น